สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญนำเทคนิคการตัดตรงปลายงุ้มมาฝากทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเนาะวันนี้มองจากข้างหลังผมยาวเหมือนผมของสาวๆเลยนะ แต่ว่าเคสงานนี้ผมเด็กอยู่นะคะทุกคน แต่ว่ามีเนื้อผมค่อนข้างเหมือนของผู้ใหญ่เราเลยนะคะ ผมตรงยาวสวยเนาะ แล้วก็วันนี้มาเอาความยาวออกประมาณ ห้า นิ้วนะคะทุกคน วิธีการตัดตรงของช่างขวัญนะ ช่างขวัญก็จะแบ่งผมแบบนี้เลยนะคะ แบ่งหลังใบหูซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลัง แบ่งผมตรงเสร็จแล้ว ในส่วนของด้านหน้าช่างขวัญจะแบ่งเหมือนในคลิปนี้เลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะ แล้วจะเริ่มตัดจากด้านหลังก่อนนะคะ อ่า ด้านหลังเนี่ยเราจะแบ่งเป็นหนึ่งชั้น สองชั้น แล้วก็สามชั้น พอชั้นที่สามมันก็จะมาตรงกับในส่วนของด้านหน้านั่นเอง อันนี้คือวิธีการ อ่า ตัดผมตรงปลายงุ้มของช่างขวัญนะคะ ก็สามารถดูตามในคลิปไปได้คร่าวๆนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าถ้าเนื้อผมประมาณเนี้ยกรรไกรของเราค่อนข้างคมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่สั่งกรรไกรมาเนาะ ก็ขอบคุณรีวิวมากๆเลยนะคะ ที่ชมว่ากรรไกรคมแล้วก็ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆช่างหลายๆคนนะคะ ที่สั่งกรรไกรเนาะ ช่างขวัญเองก็พยายามมองหากรรไกรนะคะ ที่ราคาไม่แพงไม่แพงจนเกินไป เพราะว่าพวกเราตัดผมในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะเนาะ เราจะใช้กรรไกรแบบแพงๆมันก็ไม่ไหวใช่ไหมคะทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นช่างขวัญก็เลยเอาราคาที่กลางๆที่ทุกคนพอจับต้องได้นะคะ ผมเส้นเล็กถึงผมเส้นใหญ่ปานกลางเนี่ยรับรองนะคะ เอาไปใช้คมแน่นอนนะคะ แต่สำหรับผมเส้นใหญ่แข็งๆกระด้างเนี่ย อันเนี้ยถามว่าตัดตรงธรรมดาก็คมนะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราเอามาลงเทคนิคสำหรับเนื้อผมที่แข็งๆอ่ะ มันก็อาจจะยัง อ่า ต้องคมมากกว่านี้ขึ้นไปอีกนะคะเนาะ แต่ถ้าเทียบกับราคาก็ถือว่ามันคมมากๆแล้วค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ระหว่างที่ อ่า ฟังช่างขวัญก็ดู <laughs> ดูคลิปไปนะคะทุกคน เซรั่มขวดสีม่วงยังไม่มาเลยนะ อันนี้กระเทาะ กระเทาะขวดสุดท้ายเลยว่างั้นเถอะ ผมเด็ก อ่า เจ็ดขวบขึ้นไปก็ใช้ได้นะคะ สำหรับเซรั่มขวดสีม่วงเนาะ น้องๆที่มีลักษณะผมยาวๆเหมือนในคลิปแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถใส่บำรุงช่วงบริเวณกลางผมถึงปลายผมแบบนี้ได้เลยนะคะ นวดๆคลึงๆแล้วก็หวีปกตินะคะ ใส่หลังสระก็ได้ หรือว่าใส่ตอนผมแห้งก็ได้นะคะ ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นั่นเองเนาะ ซึ่ง อ่า เพื่อนๆก็สั่งกันมาเยอะมากนะคะ แต่ว่ารอสินค้านิดนึงนะคะ สินค้ายังไม่เข้ามาเลยนะ เดี๋ยวถ้าเข้ามาแล้วช่างขวัญก็จะแจ้งที่หน้าเพจอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะทุกคนเวลาที่เราตัดเสร็จยังไม่ได้ไดก็จะได้ประมาณนี้นะ สังเกตว่าปลายผมก็จะงุ้มสวยเลยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็มาลงเทคนิคนะคะ การบีบมือเป็นรูปตัว ซี แล้วก็เล็มออกอีกนิดนึงตรงบริเวณปลายผมเหมือนในคลิปนะคะ ซึ่งเคยแชร์ไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะคะ กรณีการตัดแบบนี้ก็คล้ายๆการตัดทรงนักเรียน เพียงแต่ว่าความยาวยาวแค่นั้นเองนะทุกคน วิธีการตัดก็คือเหมือนตัดทรงนักเรียนเลยค่ะ ขวัญเรียกว่าตัดตรงปลายงุ้มนะคะสำหรับทรงนี้นะ แต่ว่าต้องเป็นเนื้อผมแบบธรรมชาตินะคะ ในกรณีผมยืดเนาะ แน่นอนผมยืดมันจะออกชี้ๆนะคะ อันนี้คือเนื้อผมตามธรรมชาติเนาะ วันนี้ช่างขวัญก็หนีบเพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าผมน้องสวยอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่อ่าเป็นเด็กอยู่ก็ยังไม่อยากให้โดนความ ก็เลยยังไม่อยากให้โดนความร้อนเยอะเนาะ ก็เลยหนีบเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ น่ารักมากๆเลย นี่เลยนะคะ น่ารักมากเลยเนาะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์คลิปของช่างขวัญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างขวัญทำคลิปดีๆออกมานะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ ขอบคุณค่ะ